สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์พี่ขวัญอีกแล้วนะคะ มาส่งมอบรถใหม่ให้ลูกค้านะคะ ลูกค้านะคะชื่อคุณณรงค์นะคะศรีสวัสดิ์นะคะ ลูกค้าออกรถรุ่นตัว 4 ประตูตัวเตี้ยนะคะ LDA นะคะ แล้วก็แต่งครบเลยนะคะ ลูกค้ามาจาก
สมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการนะคะ พี่ขวัญจะถามว่าลูกค้า เจอพี่ขวัญได้ยังไงคะ
เจอที่ใน Facebook ค่ะ
จ้าเจอที่ Facebook นะคะ แล้วก็ตัดสินใจจองเลยเนาะ แล้วก็ไฟแนนซ์กี่วันคะ
ค่ะ 3 วันผ่านค่ะ
3 วันผ่านนะคะ แล้วก็อยากบอกอะไรถึงลูกค้าไหมคะ ที่เห็นคลิปนี้ว่าถ้าซื้อรถซื้อที่ ซอแสงแล้วก็กับเซลล์ชื่ออะไรนะคะ
พี่ขวัญค่ะติดต่อพี่ขวัญได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ การบริการเป็นยังไงบ้างคะทันใจไหมคะไฟแนนซ์อะไรอย่างเงี้ย
ไฟแนนซ์เร็วค่ะ
ค่ะ แล้วก็ลูกค้านะคะเป็น มีสิทธิ์ใช้ของผู้ผลิตชิ้นส่วนเนาะก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตส่งมอบรถใหม่ให้ลูกค้า แล้วก็ขอบคุณลูกค้าอีกครั้งนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดสนใจ อีซูซุติดต่อสาวขวัญได้นะคะ เบอร์และ ID Line นะคะ 062-4564669 ค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ